ผู้สูงอายุมักมีปัญหาสุขภาพของดวงตาที่เสื่อมลงไปตามอายุที่เพิ่มขึ้น อีกทั้งในปัจจุบัน วัยทำงานและวัยรุ่นมีการใช้คอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟนเป็นเวลานานๆ ทำให้เกิดความเสื่อมของดวงตาเร็วยิ่งขึ้น หลังจากที่แอปโก้ได้แนะนำผลิตภัณฑ์สำหรับถนอมดวงตาได้เพียง สี่ สัปดาห์ มีผู้ใช้และพึงพอใจอย่างมาก แอปโก้จึงได้จัดงานเปิดวิสัยทัศน์เพื่อทัศนวิสัยที่ดี มิติใหม่ของการถนอมดวงตา เพื่อให้ผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์และมีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ โดยในงานนี้มีผู้ให้ความสนใจและมีผู้อาสาเข้ามาเล่าประสบการณ์ของตนเองเป็นจำนวนมาก เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันค่ะ
คุณรัศมีแขมีปัญหาเรื่องของ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สายตายาว
ใช่ค่ะ คือมองมองตัวเล็กๆไม่เห็น ก็ก็เลยไปตัดแว่นค่ะ
อ่ะแล้วแล้วมันรู้สึกว่ามันผิดปกติมากขึ้นไปจากตรงนั้นยังไงฮะ
ก็ ก็แว่นอันเดิมก็ใส่มาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
อืม
ทีนี้ก่อนที่จะมารู้จักงานวิจัยแอปโก้เนี่ย
ครับ
ได้คุยกับลูกไว้ว่า เอ๊ะ เหมือนแว่นอันเก่ามัน มันมองแล้วมันไม่ชัด ก็คิดว่าจะไปตัดแว่นอันใหม่
อืม คือเลนส์เนี่ยมันไม่เสื่อมหรอกแต่เราเนี่ยเปลี่ยนไปใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เพราะว่าสิบปีแล้ว
อ่าเสร็จแล้วก็จะไปตัดแว่นใหม่
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วยังไงฮะ
ก็พอดีเพื่อน <chuckles> เพื่อนพามารู้จักงานวิจัยแอปโก้
อ๋อ อ่าฮะ
ก็ได้เข้ามาศึกษาแล้วก็เมื่อวันที่สองตุลาก็
ครับ
ก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็
ซึ่งก็เป็นช่วงที่เราได้งานวิจัยชิ้นนี้ออกมา
ดี ใช่ค่ะงานวิจัยแอปโก้ค่ะ
นะครับ อืมอืมแล้วแล้วยังไงครับได้ทดลอง
ก็ตั้งแต่วันที่สองตุลา
อืม
รู้สึกว่าดีขึ้น ตาใสขึ้น แล้วก็ เอ๊ะทำไมมอง
อืม
มองตัวเล็กๆเห็น พอด
ใส่แว่นด้วยป่ะฮะใส่แว่นอันเดิมป่ะฮะ
ี ไม่ไม่ อันเดิมค่ะ
อ่าอันเดิมยังใส่อยู่
คือเมื่อก่อนจะ จะติดแว่น คือไปไหนต้องมองกระเป๋าก่อนว่ามีแว่นไหมเพราะว่าถ้าออกไปข้างนอกไม่มีแว่นมันก็จะ
อ่า ทำอะไรไม่ได้
ใช่ค่ะมันน่ารำคาญคือ
อื ม คือมันเป็นเหมือนเหมือนเป็นเป็นอุปกรณ์ประจำตัว
คือต้องพกแว่นเรื่อยๆใช่ค่ะใช่ค่ะ
จริงๆอะนะฮะเออ
ใช่ค่ะ
คือนอกจากโทรศัพท์มือถือแล้วนะต้องมีแว่นตาอีกนะอ่ะเสร็จแล้วก็ได้ลองทดสอบดูเรื่องเอ่อเกี่ยวกับสายตาเกี่ยวกับดวงตาแล้ว
ใช่ค่ะ ก็ ค่ะ
รู้สึกใสขึ้นตาใสขึ้น
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นกี่วันถึงรู้สึกว่าเห็นผลความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
สิบสองวันค่ะ
อืมเร็วนะฮะถือว่าเร็วมากเออ
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ ไม่ได้พกแว่นละ
ฮะ
แล้วก็มาดูก็ยังตอนแรกก็งงๆนะคะ
อืม
มันเป็นไปได้ยังไงเร็วขนาดนั้น แล้วก็มาดูดูดูที่บอร์ดก็ก็อ่านได้ก็ไม่พกแว่นแล้วตอนเนี้ย ก็คือชีวิตดีขึ้น
อ๋อ คือพูดง่ายๆว่า
คือมั่นใจในตัวเองมากขึ้น
ไม่ต้องใส่แว่นก็สามารถดำเนินชีวิตได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้อ๋อ
เราสบายขึ้นชีวิตดีขึ้นคือ
ครับ อืมอืม
คือไม่วิตกกังวลว่าแว่นอยู่ไหนต้องพกแว่น
ไม่สงสัยเหรออาจารย์พิเชษเอาอะไรให้กินเนี่ย
ตอนแรกสงสัยค่ะ
เออ
แต่พอพอเป็นผลอย่างนี้ใช่ไหมคะทำให้เราเข้ามาค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มขึ้นจากอาจารย์ดรพิเชษฐ์
อืมอืมอืม พอเข้าใจหลักการมันก็ก็มาค้นคว้าเพิ่มเติม
ที่มีการบรรยาย ค่ะ ใช่ค่ะก็เข้าใจ
นะครับ ก็จะได้ประจักษ์แล้วก็ได้ความรู้ไปด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับเอาล่ะทุกวันนี้ก็เนื่อง
แล้วก็ต่อเนื่อง
ตาที่เกิดจากความเสื่อมตามธรรมชาติ นักภูมิคุ้มกันเขาพบว่าเกิดขึ้นจากการสร้างเม็ดเลือดขาวที่ก่อการอักเสบมากเกินไป ก็คือทางฝรั่งเขาเรียกว่า pro inflammatory cytokine หลั่งมากเกินไปมันมันหลั่งมากเกินไปมันทำให้เกิดความเสื่อมนะครับ สารที่หลั่งมากเกินไปก็ interleukin หนึ่ง beta interleukin หก interleukin สิบเจ็ด ที เอ็น เอฟ alpha และ interferon gamma แอปโกแคปคือนวัตกรรม นวัตกรรมของวิทยาศาสตร์ของแอปโกนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เกิดขึ้นจากเสริมประสิทธิภาพของสารสกัดมังคุด งาดำถั่วเหลืองบัวบกและฝรั่ง เรามีการวัดไว้ชัดเจนว่าวันที่ สิบห้า นะครับ ส่วนที่ลดลงไปเนี่ยครับสูตรเหล่านี้ฮะไอ้ที่ชี้อยู่เนี่ยครับคือสารที่ลดไปเมื่อเปรียบเทียบกับสีชมพู สีชมพูก็คือคนที่กินแคปซูลแป้ง แต่คนที่กินแคปซูลสีชมพูเข้มของเราก็จะลดลง เหลือน้อยมากนะฮะเหลือน้อยกว่าเดิม เพราะฉะนั้น อาการผิดปกติของตา ลดลงด้วย แล้วเมื่อเราพบ มีการวัดแล้ว เราก็จะพบว่าหลังจาก สิบห้า วัน ตัวที่ทำให้มีปัญหามาก ๆ คือ ที เอ็น เอฟ alpha ลดลง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ Anti ที เอ็น เอฟ เนี่ยเป็นยาที่เขาพัฒนาใช้สำหรับฉีดเข้าตานี่แหละนะเพื่อไม่ให้มี ที เอ็น เอฟ มันมากเกินไปของเรา สิบห้า วันมันเหลืออยู่แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ย เราก็จะมี สูตรอีกสูตรหนึ่งให้ใช้ควบคู่กันไปก็คือใช้น้ำมังคุดของเรา ซึ่งเราเรียกว่า แอปโก Essence นะครับ สิ่งที่เรากำลังพูดถึงนะครับ การทดลองของเราในวันที่ สิบห้า วันละซองนี่นะครับวันละซองรับ สามร้อยมิลลิลิตร นะครับ สิ่งที่มันมีมากเกินไปที่เราอยากจะลดลงเนี่ยนะครับ พบว่าเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินน้ำนะฮะ สีสีน้ำเงินนะครับ ก็จะลดลงนะครับ เช่นเดียวกันนะฮะเห็นว่า ที เอ็น เอฟ alpha interferon gamma interleukin หนึ่ง beta interleukin หก แล้วก็ interleukin สิบเจ็ด ลดลงทั้งนั้น เพราะต้นเหตุที่ทำให้เกิดความเสื่อมลดลงทั้งนั้น เพราะฉะนั้นมันจะทำให้มีความสามารถในการถนอมดวงตาได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่มาดูตัวสุดท้ายครับ interleukin สิบแปด เพิ่มขึ้น ขณะที่ทุกๆทุกๆสารที่หลั่งจากเม็ดเลือดขาวมันลดลง ซึ่งเป็นสารเหล่านี้ทำให้เกิดความเสื่อม แล้ว interleukin สิบแปด เพิ่มขึ้นมา โอกาสของการถนอมตัวของน้ำมังคุดแอปโกเอเซนเนี่ยนะครับ ไอสารสีส้มแถวสีส้มแถวแรกนะครับ หลังจากที่ใช้ไป สิบห้า วัน มันจะมีการลดลง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่หลั่งเยอะเกินไปในคนที่มีปัญหาตาเสื่อม ตัวที่ ไม่ลด คือ interleukin สิบแปด เพิ่มขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ สิบห้า นะฮะ จากการที่ใช้น้ำมังคุดของเราก็เราก็จะสามารถถนอมดวงตาไม่สูญเสียการมองเห็นจากอาการจอประสาทเสื่อม ชนิดเปียกได้ เพราะมีการเพิ่ม interleukin สิบแปด ขึ้นมา จอประสาทตาเสื่อมเนี่ยเดิมทีเราจะมีวิธีการรักษาโดยใช้ยิงเลเซอร์เข้าไปที่เส้นเลือดนะครับ ไม่ให้มันเลือดไหลออกมา ตอนระยะหลังก็เนื่องจากว่ามันมันเป็นวิธีการที่ไม่สะดวกอะนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามที่จะพัฒนาวิธีการใหม่ ก็คือไปใช้สาร interleukin สิบแปด ซึ่งเขาก็พบว่าสามารถฉีดเข้าไปในเส้นเส้นเลือด ไม่ต้องฉีดเข้าตาแล้วนะครับ ฉีดเข้าไปในเส้นเลือดก็จะสามารถแก้ไขปัญหาในลักษณะเดียวกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ครับ การเพิ่มถึง interleukin สิบแปด ด้วยการดื่มแอปโกเอเซนยิ่งเป็นวิธีการที่สะดวกและปลอดภัยและประหยัดมากกว่าหลายสิบเท่าแน่นอน ก็เราก็มีความมั่นใจนะครับว่าเราสามารถที่จะ ดูแล ความผิดปกติเหล่านี้ได้ โดยการทำให้เขากลับไปสู่สภาพที่มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลก็แค่นั้นเองครับ